เรียนมาทำความเคารพ
สวัสดีครับ
ครับวันนี้พบกับครูพี่เจนะครับ วันนี้นะครับครูจะมาสอนเรื่อง ระบบจำนวนนักเรียนรู้จักระบบจำนวนกันไหมครับ
ไม่รู้จักครับ
ไม่รู้จัก วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับระบบจำนวนกัน ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนเนี่ย ครูจะให้ทำแบบทดสอบก่อนเรียนก่อนเนาะหยิบขึ้นมาสแกนครับ โอเคนะครับ ต่อไปเราจะมารู้จักกันเลยกับระบบจำนวน ครับระบบจำนวนนะครับข้อที่หนึ่งนะครับก็คือความหมายของจำนวนเต็มนะครับจำนวนเต็มบวกนะครับ เป็นจำนวนที่มีค่ามากกว่าศูนย์เช่นอะไรบ้างครับ
1 2 3 4 5 6
ถูกต้องนะครับ ต่อไปนะครับจำนวนเต็มลบครับ คือจำนวนที่น้อยกว่าศูนย์เช่นอะไรบ้างครับนัทวุฒิ
-1 -2 -3
โอเคครับ ต่อไปนะครับศูนย์นะครับ ไม่เป็นทั้งจำนวนบวกและจำนวนลบนะครับ ใช้แบ่ง ระหว่างนะครับจำนวนลบกับจำนวนบวกนะครับ ต่อไปนะครับ การเขียน จำนวนเต็มบนเส้นจำนวนนะครับ เส้นจำนวนนะครับ จะมีศูนย์อยู่ตรงกลางนะครับ ทางด้านขวาของศูนย์นะครับ จะเป็นจำนวนเต็มบวก ทางด้านซ้ายจะเป็นจำนวนเต็มลบนะครับ ยิ่งอยู่ทางขวามากนะครับค่ายิ่งมากยิ่งอยู่ทางซ้ายค่ายิ่งน้อยนะครับ ต่อไปครับ การเปรียบเทียบจำนวนเต็มนะครับโดยจะใช้เครื่องหมาย มากกว่าน้อยกว่าเท่ากับนะครับ ตัวเลขที่อยู่ด้านขวาบนนะครับบนเส้นจำนวนนะครับ จะมีจำนวนมากกว่านะครับ เช่นนะครับ-3น้อยกว่า-1อะไรประมาณนี้นะครับ ต่อไปครับหัวข้อที่4นะครับ การบวกจำนวนเต็มนะครับ ในกรณีที่1นะครับ การบวกจำนวนนะครับที่มีเครื่องหมายเดียวกันนะครับ บวกตัวเลขบวกค่าตัวเลขนะครับ ค่าประมาณนะครับแล้วใส่เครื่องหมายเดิมนะครับ เช่น-3บวก-5ก็จะได้เท่ากับ-8นะครับ ในกรณีที่2นะครับ บวกจำนวนที่มีเครื่องหมายต่างกันนะครับ เอาค่าตัวเลข มาบวกกันนะครับ แล้วใส่เครื่องหมายจำนวนที่มีค่ามากกว่านะครับ เช่น7บวก-4นะครับ ก็จะได้3นะครับ ต่อไปนะครับ การลบจำนวนเต็มนะครับ ใช้กดลบกลายเป็นจำนวนกับจำนวนตรงข้ามนะครับ เช่น-8อีกขอไปครับ เช่น8ลบ -3นะครับ ก็จะได้เป็น8บวก3นะครับ ก็จะเท่ากับ11ต่อไปนะครับตัวอย่าง-5ลบ2นะครับ ก็จะเท่ากับ-5บวก-2นะครับ ก็จะได้-7นะครับ ต่อไปนะครับ การนำไปใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ ตัวอย่างนะครับ เช่นอุณหภูมิ 5 องศานะครับลบ 5 องศาแสดงว่าอุณหภูมิต่ำกว่า0นะครับผม ต่อไปนะครับระดับความสูงเช่น ใต้ดินนะครับลบ 20 เมตรแสดงว่าลึกลงไปใต้ดินประมาณ 20 เมตรนะครับต่อไปนะครับการเงินเช่นหนี้ลบ500 บาทแสดงว่านักเรียนเป็นหนี้นะครับ ต่อไปนะครับ จะเป็นเกณฑ์การศึกษานะครับจากที่เราได้เรียนกันมานะครับ โอเค เริ่มกันเลยนะครับ ครูจะให้นักเรียนเลือกมาเลยครับประมาณ10 ข้อข้อไหนดีครับ
ข้อแปดครับ
ข้อ8นะครับ จำนวนในข้อใดเรียงลำดับ แตกต่างจากข้ออื่นครับ ข้อไหนครับนักเรียน
ข้อ D ครับ
ข้อดีนะครับ ผิดนะครับนักเรียน ไม่เป็นไรยังแก้ไขได้ข้อไหนครับ
ข้อ9
ข้อ9โอเคครับ
8ครับ
ตอบข้อไหนครับ นักเรียนตอบไม่ทันนะครับผม ครูจะให้เล่นอีกครั้งนะครับ นักเรียนต้องตอบให้ทันนะครับต้องแข่งกับเวลา เลือกข้อไหนครับ
2ครับ
ข้อ2นะครับ จำนวนในข้อใดเรียงลำดับแตกต่างจากข้ออื่นครับ เดี๋ยวครับ20 วิ
โอ้
ข้อไหนครับข้อ 4 ไหมครับ
ครับ
ถูกต้องครับยังไม่ไปกันต่อ ครับข้อไหนต่อครับ
3ครับ
ข้อ3นะครับ เป็นข้อใดถูกต้องครับคำตอบนี้
23ครับ
เท่าไหร่นะครับ
23
โอเคเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ ต่อไปข้อไหนครับ
4ครับ
ข้อ10นะครับ ข้อใดเป็นจำนวนเต็มทั้งหมดครับ ข้อใดครับนักเรียน
ข้อ4ครับ
ข้อ4นะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ข้อไหนครับ
B B B B
ข้อไหนนะครับ
B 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 ถูกแล้ว
นี่ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ถูกต้องครับ อีกสองข้อคุณจะให้อีกสองข้อแล้วข้อไหนดี
ข้อ12
12นะครับ จำนวนในข้อใดเรียงลำดับจากมากไปน้อย
ข้อ2ครับ
อีกคนว่าไงครับ
ข้อ2ครับ
โอเคครับ ถูกต้องนะครับ เลือกมาเลยครับ
หนึ่ง
ข้อหนึ่งนะครับ ข้อนี้
ไอ้ครับ
จะง่ายนะครับ ต่อไปครับ
ข้อสอง
ตอบ B นะครับ
Bird bird
เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ เวลายังเหลือครับคุณครูให้เพิ่ม แล้วข้อไหนดีครับ
ข้อ 14ครับ
14นะครับ ลบ11บวกลบ 32
ลบ 43ครับ
ลบ43นะครับ โอเคถูกต้อง ข้อไหนอีกครับ
ข้อ 5ครับ
ข้อ5โอเคครับ
10ครับ
ข้อ4นะครับ
10
โอเคข้อ10โอเค ประมาณนี้น่าจะเพียงพอนะครับต่อไปไปต่อที่เนื้อหานะครับ ต่อไป เมื่อเราเรียนกันเสร็จแล้วนะครับต่อไป จากความรู้ที่ได้นะครับมาทำแบบทดสอบหลังเรียนกันเลยครับนักเรียน สังเกตเลยครับ ใช้เวลาประมาณ10 นาทีนะครับ อย่าลอกกันนะอย่าลอกกัน โอเคนะเรียบร้อยนะครับ สำหรับวันนี้ครูก็จบการเรียนการสอนในตอนนี้นะครับ
เรียบร้อยขอบคุณครับขอบคุณ